8 กระบวนการและวิธีการดำเนินการนะครับ บอกว่าสถานศึกษานั้นก็จะมีการกำหนดและดำเนินงานและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ในชุมชนโดยมีการวางแผนงานนะครับแล้วก็มีขั้นตอนในการดำเนินงานส่งเสริมและสนับสนุน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้โดยมีการถอดองค์ความรู้และนำความรู้ที่ได้นะครับที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นมาใช้ในการถ่ายทอด แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แต่ละกลุ่มเป้าหมายมีการสร้างแหล่งเรียนรู้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าไปเรียนรู้และเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ในรูป ของ การ ในรูปของการดำเนินการกิจกรรมนะครับ ซึ่งผลการดำเนินงานของการส่งเสริมและสนับสนุนการแห่งการเรียนรู้นั้นนะครับก็มีแผนงานโครงการมีการดำเนินงานในการส่งเสริมสนับสนุนสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้โดยมีหลักฐานและร่องรอยนะครับดังนี้ ก็มี หนึ่งก็จะมีรายงานโครงการที่สถานศึกษาดำเนินงานนะครับแล้วก็ข้อที่2จะมีทำเนียบแหล่งเรียนรู้ ทำเนียบภูมิปัญญา แล้วก็ข้อที่3ก็มีแบบรายงานผลการติดตามและก็การประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้ มีแบบแล้วก็มีสมุดเยี่ยมนะครับมีสมุดเยี่ยมแหล่งเรียนรู้ แล้วก็มีเกียรติบัตรหรือโล่ เอาไว้ให้นะครับแล้วก็มีแบบประเมินความพึงพอใจ ซึ่งสถานศึกษาได้ทำไว้นะครับ แบบประเมินโครงการ แล้วก็สมุดนิเทศ ผลของการประเมินที่ได้มานะครับทางกลุ่มก็คิดมาแล้วบอกว่าจากสถานศึกษาดำเนินงานมาทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดเข้าอยู่6ข้อ6ข้อนี้เราก็บอกว่า คิดเกณฑ์มาแล้วได้5คะแนนก็ถือว่ามีคุณภาพที่อยู่ใน5คะแนน อยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมครับ ข้อ 3.8 นะครับเชิญที่ภาคครับ
เป็นไงบ้างคะ ผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านไปเลยอย่างนี้เหรอคะ ตรงนี้ เราจะเขียนกว้างๆอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้คือเหมือนถึงมันเป็นการเขียนบรรยายแบบแพทเทิร์น ตรงนี้ก็คือผลที่เกิดพวกนี้นั่นก็คือเอกสารหลักฐานร่องรอย แล้วผลแต่ละประเด็นตัวตามเกณฑ์ชี้วัด เราไม่ได้เขียนบอกอะไรที่มันเป็นชัดเจนได้เลยว่าเราทำ1เราทำ2เราทำ3แต่เราจะต้องบอกว่าแต่ละเกณฑ์การพิจารณาเราทำยังไงไงครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด5เกณฑ์6เกณฑ์การพิจารณา เกณฑ์ที่1ก็คือเรื่องของแผนงานโครงการกิจกรรมขั้นตอนการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เรามีการวางแผน อย่างไร พอได้แผนได้โครงการได้อะไรเสร็จปุ๊บมาประเด็นที่สองเราดำเนินการตามแผนทำอะไรทำอย่างไร ในส่วนของประเด็นที่สามการถอดองค์ความรู้เนี่ย เราไปถอดองค์ความรู้ใช้กระบวนการวิธีการยังไงบ้างถอดยังไงไปกลุ่มเป้าหมายอะไรยังไง แล้วเมื่อเราได้องค์ความรู้ที่เราไปถอดองค์ความรู้มาเสร็จปุ๊บเรานำองค์ความรู้เนี่ยไปใช้ถ่ายทอดกับกลุ่มเป้าหมายเราจะต้องเขียนกระบวนการขั้นตอนทีละประเด็นประเด็นตามเกณฑ์การพิจารณา อธิบายเราทำอย่างนี้ มันเป็นแพทเทิร์นที่แบบ เขียนกว้างๆรวมๆไปนิดนึงนะครับแต่ว่า ผิดมากไหมก็ไม่มากนะครับแต่หมายถึงว่าอยากให้ชี้ชัด หมายถึงเหมือนกับ เวลาเราทำอะไรให้ทำคนที่ไม่รู้อ่านปุ๊บเข้าใจเลย ก็น่าจะเขียนเป็นประเด็นประเด็นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกณฑ์การพิจารณาที่หนึ่ง เราทำยังไงถึงจะได้แผนเรามีกระบวนการวิธีการยังไงเพื่อให้ได้แผนงานโครงการมา ประเด็นที่สองเรามีกระบวนการวิธีการยังไงที่เราจะดำเนินการตามแผนงานโครงการที่เราได้วางแผนไว้ถ้าเราจะทำ5โครงการ5โครงการนี้เรามีกระบวนการวิธีการทำอย่างไร แล้วเมื่อได้องค์ความรู้มาเสร็จปุ๊บเราได้องค์ความรู้มาหลังจากที่เราไปถอดแล้ว เรามีกระบวนการยังไงที่เราเอาองค์ความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดแลกเปลี่ยนให้กับกลุ่มเป้าหมายเป็นประเด็นแล้วก็มันก็จะตอบโจทย์ในส่วนของผลการดำเนินงานในแต่ละเกณฑ์การพิจารณา นะครับ
ที่กลุ่มเราเสนอเนี่ยเหมือนผอติ่งได้แนะนำไว้มันเหมือนเป็นการเล่าความแต่ถ้าเราตอบให้ตรงตามคำถามนะเขาว่า ครับคำถามที่ว่าเขาบอกว่าคุณวางแผนโครงการอะไรคุณทำอะไรในเริ่มต้นในการวางแผนเช่นมีการประชุมวางแผนทำโครงการโน่นนั่นนี่คุณทำมีขั้นตอนยังไงเขาอยากรู้ แล้วว่านี่ที่ทำส่งเสริมไอ้เนี่ยเขาอยากรู้เสร็จแล้วมีการเงินตามแผนอย่างไรมีขั้นตอนอะไรแล้วถ้าเมื่อคุณมีการวางแผนแล้วคุณไปทำยังไงเนี่ยตามแผนงานคุณ เมื่อคุณมีตัว P แล้วตัว D เนี่ย doing เนี่ยคุณไปทำยังไงหนึ่งคุณทำยังไงคณะทำงานยังไงมีอะไรคุณไปทำเป็นขั้นเป็นตอนยังไง เสร็จแล้วเรื่องการถอดองค์ความรู้ก็เหมือนกันว่าคุณต้องมีบริบทของคุณก่อนว่า อำเภอเนี้ยเขาตำบลเนี้ยเขามีบริบทอะไรมีเรื่องภูมิปัญญาเรื่องชนเผ่าปักผ้าชนเผ่าคุณต้องมาว่าคุณจะทำยังไงอ่ะ คุณมีการวางแผนไงว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นคุณจะถอดองค์ความรู้คุณมีวิธีการยังไงมีการประชุมมีภูมิปัญญายังไงแล้วก็เอามามีไงมีใครมีคนมาแปลภาษาจาก ภาษาถิ่นเป็นภาษากลางเรามีขั้นตอนยังไงยังไงแล้วก็เวลาถ่ายทอดอ่ะถ่ายทอดยังไงมีการประชุมแบบถ่ายทอดหรือว่าถ่ายทอดออกมาเป็นเอกสารหลักฐานหรือเป็นหนังสือพิมพ์ออกมาแล้วเป็นหนังสือเป็นโบรชัวร์เป็นอะไรประมาณนี้แล้วก็มันจะตอบโจทย์อันนี้ร่องรอยที่เขาไปดูของคุณอันเนี้ยที่คุณเขียนว่าเนี่ยคุณมีอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าทำเนียบภูมิปัญญาเนี่ย แต่เขารู้แล้วคุณมีทำเนียบภูมิปัญญาแต่ว่ากระบวนการถ่ายทอดคุณได้ถ่ายทอดยังไงถามให้ตอบตามเกณฑ์5 ข้อ 6 ข้อนั่นน่ะ ใช่ไหม ตั้งพุ่นเข้าใจก็ตั้งหลังเก็ตก็ งอกหัวอย่างจักกาได้เพราะเป็นไงบ้าง <laughs> งอกหัวอย่างจักกา แต่ว่าโห่โห่แล้วครับเนาะ คือเรามาดูเกณฑ์พิจารณานั่นน่ะเขาถามว่าคุณวางแผนยังไง ก็ตอบให้เขาว่าวางแผน1 2 3 4มีกระบวนการขั้นตอนทีนี้เมื่อเรามีแผนเนี่ยแผนโครงการน่ะแล้วเขาถามดูโครงการก็เอาโครงการออกมาให้ดูเมื่อมีโครงการแล้วเขาถามต้นตอมันน่ะเริ่มต้นมาโครงการคุณได้มาอย่างไรนี่แหละใช่ไหม เมื่อเรามีโครงการอยู่ในมือเขาถามว่าโทรศัพท์นี่เจ้าได้มาอย่างไร เราถามได้ตอบได้หรอ ขั้นตอนที่หนึ่ง หลักสตางค์เมีย ขั้นตอนที่สองต้องไปซื้อที่เซ็นทรัลเนี่ย มันจะต้องมันถามเขาว่าคุณได้มาอย่างไรแล้วคุณเอาไปใช้อย่างไร ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นั่นแหละ เนาะ กลุ่มที่เอาอีกสักกลุ่มไหม ลุ่มน้ำลาวเอา